สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในงวดล่าสุดหวยออกวันศุกร์นะครับซึ่งก็เป็นในวันศุกร์แรกนะครับศุกร์แรกของปีนี้เลยนะครับสำหรับในปีนี้จะมีออกด้วยกันอยู่3ศุกร์นะครับซึ่งจะไปคล้ายๆกันนะครับกับในปี60เลยนะครับ60เลขออกคล้ายกันตรงวันเดียวกันเลยนะครับงวดวันที่16มิถุนายน1กันยาแล้วก็1ธันวาคมนะครับเนาะ มาดูกันนะครับว่านะครับศุกร์นี้จะได้ในที่ในเลขไหนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดเดี๋ยวยังไงเร็วๆนี้นะครับได้ดูในชุดสรุปกันแน่นอนนะครับ ส่วนวันศุกร์นี้นะครับก็นั่นแหละนะครับมันจะไปคล้ายกันกับในปี60ปี49นะครับแล้วก็จะเป็นในปีที่ปี42นะครับเพราะว่า มันก็จะเป็นในศุกร์แรกเนี่ยก็เป็นวันที่16เหมือนกันนะครับเนาะศุกร์ที่2ก็จะเป็นในวันที่1กันยายนนะครับศุกร์ที่3ก็จะเป็นในวันที่1ธันวาคมนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นงวดก่อนหน้านี้นะครับเนาะก่อนหน้านี้ก็งวดที่แล้วนะครับนี่แหละเราจะนำมางวดก่อนหน้านี้นะครับมาเป็นในที่ในตัวเด่นด้วยนะครับเนาะนะครับก็มาดูกันนะครับซึ่งในแผ่นนี้นะครับในแผ่นนี้ก็คือ จะเป็นนะครับทุกศุกร์เลยนะครับศุกร์ตั้งแต่ในปี59นะครับปี60 61 62 63 64 65นะครับนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็66นะครับก็จะเป็นที่งวดแรกนะครับวันที่16มิถุนายนนะครับปี66ศุกร์แรกนะครับศุกร์นี้มี3ศุกร์ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับ เข้าแทบทุกงวดเลยนะครับมีงวดนี้นะครับที่ไม่เข้านะดูยังไงนะครับเนาะก็คือจะมาหาในศุกร์นี้ เราก็ไปเอาศุกร์ก่อนหน้านะครับงวดศุกร์ก่อนหน้าศุกร์ก่อนหน้านำในหลักแสนนะครับนี่หลักแสนแล้วก็หลักสิบบนนะครับจับบวกกันแล้วก็จับมาเพิ่มแต้มลดแต้มนี่3บวกกับ1นะครับได้4นี่4ลดแต้มมาเป็น3เพิ่มแต้มไปเป็น5นั่นแหละนะครับนี่ก็มา4นี่แหละนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับนี่หาศุกร์เนี้ยนะครับก็นำศุกร์ก่อนหน้านะครับนี่หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ9บวกกันกับ4ได้13นะครับก็ได้3เพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาก็จะเป็น2 2 3 4นี่ก็มา2แล้วก็4นี่แหละนะครับจับบวกแบบนี้เลยนะครับไปในทุกงวดนะครับแต่ในงวดนี้นะครับรู้สึกว่า ในงวดนี้นะครับจะหลุดเนาะเนี่ย จะหลุด 1 2 3 นะครับเนี่ยแต่มันมา0เนาะถ้าลดแต้มลงไปมันก็หลายตัวนะครับ4ตัวเนาะนี่แหละมีงวดนี้แหละนะครับที่ไม่มีในตัวเด่นนะครับเนี่ยก็เท่าที่ดูเนี่ยก็มาแทบทุกงวดเลยนะครับ ส่วนในงวดล่าสุดก็ต้องเอาศุกร์สุดท้ายนะครับศุกร์ที่แล้ววันที่30ธันวาคมนะครับปี65เอาของในงวดนั้นมานะครับก็นำในหลักแสนก็คือ1นะครับแล้วก็ในหลัก10บนก็จะเป็น9นะครับ1บวก9เป็น10ก็ได้0เพิ่มแต้มไปเป็น1ลดแต้มไปเป็น9นะครับงวดนี้ก็จะมี901นะครับ สถิติ901 901อ่ะมา0 901อ่ะมา0มา1นี่นะครับอันนี้ต่อกันเลยเนี่ย901มา0 901มา1อันนี้901มา9มา0มา1ก็สถิตินี่ไม่มี9เลยนะครับเนาะถ้าให้มา901นะครับส่วนในแผ่นตรงนี้นี่ก็คือ นั่นแหละนะครับปี43นะครับตรงนี้ก็พอได้เลขเด่นอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งจับตัวนี้ลองลดแต้มนะครับ ก็คือจะนำในฝั่งนี้นะครับเนี่ย ในหลักหมื่นเนี่ยเอางวดก่อนหน้านะครับที่จะเป็นในศุกร์แรกเนี่ยนะครับก็1มิถุนายนนะครับ1มิถุนาของในแต่ละปีนะครับที่มันออกวันเดียวกัน นะครับ นำหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็จะจับไปลดแต้มนะครับจาก9เนาะ9ก็จะเป็น98นะก็จะได้เด่น9เด่น8นี่นะครับนี่ก็มา9ในศุกร์แรกนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนี่ นำในหลักหมื่น นะครับหลักหมื่นนี่ก็จะลดแต้มนะครับก็จะเป็น6 6 5 4อ่ะก็จะมาในที่ใน5ใน5มา5มา6อ่ะถ้ามาจับกับชุดนี้ก็ได้96ด้วยเนาะ96นะครับนี่ ก็มาหมดนะถ้าลองจับแบบนี้ มาดูในปี49ดูนะครับในหลักหมื่นจับมาลดแต้มนะครับจาก1ก็จะได้0ตรงหลัก10เนี่ยจับมาลดแต้มจาก5 4ก็จะได้3นะครับนั่นแหละนะก็0 1มา1นะครับตัวนี้5 4 3เนาะแต่ก็ ถ้าจับกันนี่ไม่มาเนาะนะครับแต่ถ้าเอาในตรงเนี้ยเป็นตัวเด่นนะครับเนี่ย ฝั่งนี้เป็นตัวเด่นแล้วก็มาจับฝั่งนี้ด้วยเนาะนะครับก็อาจจะมานะครับเนาะ5 3อ่ะอาจจะเอา6 5เอาค่าเป็นเด่น2ตัวนะครับอันนี้อ่ะเนี่ยถ้าลองจับแบบเนี้ย เอา6 5นี่เอาตัวนี้เป็นเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับแล้วก็มาจับกันกับ4 4 9 8นะครับ4 8 9เนี่ย นี่แหละก็อาจจะได้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยก็อาจจะเอาตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับ5กับ4 ก็มาจับกันกับ301นะครับ301เนี่ยก็มา5335นะครับอาจจะลองจับแบบนี้เราดูในปี60ก็ได้นะครับลองจับเหมือนกันนะหลักหมื่นนะครับ ลดแต้มก็5ก็จะเป็น4นะครับส่วนตรงนี้3 2 1นะครับถ้ามาจับคู่กันก็ลองเอาจับเหมือนเดิมนะครับ3กับ2เนาะ ก็ได้3ก็จะมี1 4 5นะครับ1 4 5นะครับ3 1 2 1 3 4 2 4 3 5 2 5นะครับ ก็มาใน4 2 2 4นะครับรู้สึกว่าถ้าจะมานี่ก็ เหมือนจะมาในตัวกลับนะครับอันนี้ก็53เนาะ อันนี้ก็6996ก็แสดงว่าในงวดล่าสุดเนี่ยก็นำไอ้ตัวเนี้ยนะครับไปอยู่ในหลักหน่วยนะครับ ก็ถ้าจับนะถ้าจับลองดูตรงนี้นะครับหมื่นลดแต้มนะจาก2ก็จะเป็น1แล้วก็7ลดแต้ม7 6 5เอาตัวนี้เป็นในหลักหน่วยเนาะเด่น2ตัว นะครับสลับก็จะเป็นในที่ใน1 2 5เนาะ1 2 5เอาไปอยู่ในหลัก10นะครับ ก็จะได้ในที่ ใช่ไหม มันเกินตัวนี้โอ้นะครับก็จะเป็นในที่ใน7 1 7 2 7 5 7 1 6 2 6 5 6ก็จะได้ในชุดแค่นี้นะครับ หรือจะเป็น7667เนาะหรือเป็น7667นะครับลองจับไปดู7679นะครับ นี่แหละนะครับเนาะ แค่นี้เองนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่เท่าที่ดูสถิติเมื่อกี้เนี่ย ก็มาบนเนาะ9669นี่มาบน อันนี้ก็3553มาบนนะครับอันนี้ก็2442ก็มาบน นะครับแล้วก็นี่แหละ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็น่าจะเป็นบนนั่นแหละ บนตรงๆนะครับลองซื้อตรงๆลองจับไปตรงๆดูนะครับเนาะลองไม่ต้องกลับดูนะครับแต่ถ้าท่านไหนทุนเยอะก็ลองนำไปกลับนะครับเนาะ72ออกมาแล้วออกมา27ได้ไหมก็มีโอกาสนะครับเนาะในงวดที่ออก106 106ยังออกมา2งวดติดได้เลยนะครับ3ตัวตรงๆเนาะยังออกมา2งวดติดได้เลยนะครับก็ลองนำไป ลุ้นกันดูนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบก็นำไปจับนะครับใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะ ดูสถิติ มาตรงนี้ มา3มา2งวดนี้นะครับเท่าที่ดูเนาะ ถ้ามันมาชุดเด่น7นี่ ก็มีเหตุผลนะครับถ้า7มันจะมาอีกสังเกตนะครับสังเกตว่าใน เนี่ยศุกร์แรกเนี่ยมี7มี7แล้วก็มี7แถมมาในหลักหน่วยเหมือนกันเลยนะครับหน่วยล่างเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นบนเนาะไม่แน่ชุดนี้อาจจะมาล่างก็ได้นะครับ เนี่ยลองดูเลยนะครับศุกร์แรกของในปี 43 นะครับ16 มิถุนายนนะครับมี7มาในหลักหน่วยล่างนะครับปี 49 เหมือนกัน16 มิถุนายน7ก็มาในหลักหน่วยล่างเหมือนกันนะครับปี 60 7ก็มาในหน่วยล่างเหมือนกันมันบังเอิญหรือเปล่านะครับเนาะ มันช่างบังเอิญเหลือเกินนะครับเนาะที่มันมาในที่ใน7นะครับเนาะอ่ะนะครับใครชอบ7ไหนก็ลองนำไปจับนะครับถ้าว่า7มาก็อาจจะนำไปวิ่งไปลูดกันนะครับเนาะสำหรับในที่ใน7ผมคิดว่าก็ น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในที่ในเลขนี้นะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปลุ้นกันดูนะครับแต่ก็ นะครับเกือบลืมเลยเนี่ย ก็อาจจะมาจับกับตัวเด่นตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ย901ก็แสดงว่างวดนี้นะครับ จะเด่นไปในที่ใน1หรือเปล่านะครับเนี่ย เนาะ เนี่ยเด่น1หรือเปล่านะครับเด่น1เด่น0เนี่ยก็อาจจะเป็นชุดรองก็ได้นะ ลด0แต้มไปอีกแต้มหนึ่งเผื่อมันจะคลาดเคลื่อนนะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นที่0706เผื่อท่านไหนชอบนะตัวรองแล้วกันนะครับเนาะเนี่ย นี่แหละนะครับ01นะ1นะหรือจะเน้น1นะครับเนี่ย17 16แต่ถ้าลองไปดูนะครับในปี60ถ้าลองไปดูในปี60เนี่ย ปี60ปั๊บ เนาะ ปี60ก็จะมาดูนะครับก็มาดูงวดก่อนหน้าปี60เนี่ย มันก็มีเด่นชนกัน2 3 4เนี่ย เด่นชนกัน2 3 4ถ้าในชุดนี้มันเยอะไปเนี่ยก็เอาที่2มี2มี3มี4นะครับเนาะมันก็แต่มันไม่เยอะหรอกนะครับเนาะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ นั่นแหละนะแต่ถ้าคิดว่าเนี่ย ไม่0กับ1นะครับนะ0กับ1เนี่ยเพราะว่ามันมีอยู่ในนี้ด้วยนะครับ0กับ1นะถ้าชุด1อ่ะ17 16เนาะ บางท่านอาจจะทุนน้อยก็อาจจะซื้อไป17 16ก็ได้นะครับคนจะถูกนะซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวนะแต่1771นี่เนาะปีนี้ออกมา2ครั้งแล้วนะครับเนาะ ออก2รอบแล้วนะครับแต่เท่าที่ดูตรงเนี้ยเนี่ย17ก็ออกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ1771นี่บนเนี่ย71 17 แต่ออกบนเยอะเลยนะครับเนาะเนี่ยอันนี้ก็17เหมือนกัน นะครับ ก็น่าลุ้นนะครับเพราะว่า1มันหายไป3งวดนะครับที่1ไม่มาในหวยวันศุกร์นะครับ ในปี65นะครับเนี่ย1ไม่มา3งวดเลยนะครับ ผมว่ามีโอกาสที่1จะมานะครับตามในสูตรนี้เลยไม่1กับ0ไม่0ก็1นี่แหละนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในหวยวันศุกร์หวยวันศุกร์วันศุกร์แรกนะครับศุกร์แรกก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันแล้วกันนะครับศุกร์แรกของปียังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครั้งถัดไปสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ